มีเพื่อนอันนี้ดีมากสีนี้สวยมาก
ของอะไรโรแมน
โรแมนสีอะไรไม่บอกเราเล่น
คือหันมาให้เพื่อนดูหน่อย มันคือแบบอมชมพูม่วงๆปะ
สวย ใช่แต่ว่าแบบปัดออกมาแล้วแบบ เลย
อันนี้คือเบ่งปะ
อันนี้คือขวดอะไรกันตรงนั้น
บอกแล้วแบบ
เคยดูคลิปพี่วีหักช็อกโกแลตดูไหม แล้วฉันไม่อ่านเมนต์อะคือแฟนคลับบอกว่ากลัวหนูตดมากลูก
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ
พร้อมค่ะ
เฮ้ยแกสองคนหน้าเหมือนกันอยู่นะ
บ้าเราเป็นแฟนกันที่จริงแล้วอะ
เอ้าแล้วแกพูดบ้าทำไมอะ
จริงเหรอ
ก็บ้าบอไงบ้าบอ
อ๋อ feel แซว
โอเคแล้ววันนี้พร้อมค่ะเรามาเอ็กกับ
กับใครอะ
ซิงเกิลอ่ะ
อ๋อ กับอัลบั้มที่ 5
ไม่ใช่ซิงเกิลขอโทษทุกคน
อัลบั้มที่5 #Sukinandaค่ะ
วันนี้เราได้เกียรติจาก
เกลียดเลยเหรอคะ
เราต้องพูดยังไงให้ถูกอ่ะคือทุกครั้งที่พูดคำว่าเกียรติอ่ะ
ได้รับเกียรติ
ได้รับ
เกลียด
เกียรติ
เกลียด ไม่น่าจะวะ
ได้รับเกียรติมาจากคุณ center นะคะของอัลบั้มนี้เลย
อ่า ใช
ขอบคุณค่ะ
่
อะไร
มา วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นแฮชแท็ก SukinandaTH
ก็คือเขียนแฮชแท็กไว้บนหน้า
ถูก
ใช่
ไม่หมายถึงมารีนคนเดียวคนอื่นแต่งปกติ
นี่
เพราะเราคือ center ไง
ใช่เราต้องเด่นที่สุด
ซื้อซื้อซื้อ
ได้ได้อะได้
นี่เขาซื้อ แกโดนหามแทงอยู่นะ
ได้ได้ได้อะ
จริงๆปกติเวลาแบบว่ามีซิงเกิลออกหรือมีเพลงออกอ่ะก็คือสไตลิสต์อ่ะจะเป็นคนที่ส่ง ref แต่งหน้ามาให้เราดู
ใช
ว่าซิงเกิ่ลนี้ต้องแต่งหน้าแบบไหนแล้วถามว่าเราแต่งตามไหม
ไม่
ไม่
ทำไมตอบพร้อมกันจังอะ
ถ้า ref มาสีส้มเราแต่ง
ชมพู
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 ถ้าเล็บมาชมพูเรา
สีชมพูเราแต่ง
แต่งส้ม
แต่ง
ส้ม
กิมมิคของซิงเกิลนี้ที่หน้ามันมีอะไรคะน้องมารี
มีหัวใจ
นี่
คนอื่นนะอาจจะแบบเล็กๆใช่ป่ะหนูจะวาดอย่างนี้พี่ตรงคางก่อนใช่ป่ะ ขึ้นมาป้าป้าบนี่
เฮ้ย
พูด
คือ
รอดูเลยนะ
เอง
คืออันนี้แบบว่า everyday look มากคือ
รอ ดู
ถูก
ใครๆก็แต่งตามได้นะคะอันนี้
ปกติก็แต่ง
เอาจริงๆแบบแต่งแบบ PR นี่แป๊บเดียวเลยนะ
จริง
สำหรับแบบวันเร่งรีบ
ไม่
ใช่
หมายถึงแบบว่ามารีนแต่งแค่เนี้ยแล้วคนอื่นก็แบบแต่งหน้าปกติไง
คนในปกติหนูแบบวาดชมพูข้างในด้วยนะข้างในเป็นสีชมพูเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วข้างนอกสีอะไร
เฮ้ย
ก็สีนี้แหละ ให้สีอะไรพี่
โอเคให้น้องแนะนำตัวหน่อยเผื่อว่าคนไม่รู้จักนะคะอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะมารี BNK48 รุ่นที่4ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาหลี BNK48 รุ่นที่ 5 ค่ะ
ต้องเราได้ปะ
เอาขอนิดนึง สวัสดีค่ะ พีค BNK รุ่น3ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เค
เสียงไม่ได้ เสียงแต่ละคน
ขอหยิบของ
อยากรู้แบบเคล็ดลับของทุกคนวันนี้ต้องเผยออกมาให้หมดมีเคล็ดลับอะไรเผยออกมา
จริงเคล็ดลับที่ทำให้แกแต่งหน้าเป็นรูปหัวใจมัน
ว้าย
เออ
น่ากลัวมาก
คืออะไร
อุ๊ยเคล็ดลับก่อนอย่างแรกคือกระเป๋านะ
จริง
ถูกกระเป๋าเนี่ยต้องเป็นสีดำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีอะไร
เอา
เจอ
ไวเกิน ไม่รู้
เจอ
อ่ะ แต่ปกติหนูแบบเมื่อก่อนแต่งหน้าไม่เป็นเลย เมื่อก่อนแต่งแบบตาแบบเข้มไปเลยแบบปาดไปเลย
เราทวนเนี่ย
ก็เหมือนเดิม
ขอบคุณนะ
เราเล่นเราเล่นถึงมือก็แบบดูแบบดูเนี่ยช่องนี้ไงเอ
เฮ้ยเขาเป็นแฟนรายการนะคะ
อ
ใช่
ถูกเคย
วันนั้นเขามาเล่าให้ฟังว่าพี่หนูดูคลิปรายการพี่นะถึงตี
ถูก
ใช่
3โหพี่แบบซึ้งใจอะนอนบ้างนะ
ไม่นอนไม่หลับไงก็เลยเปิดช่องนี้ดีกว่า
เปิดตอนตี 2:59แล้วดูถึงตี 3
แล้วตี 3 ปั๊บหลับเลย
งง
พี่มีไอ้นี้ให้ยืมอีกปะ
มีขนตาปลอม
ขนตาให้ซื้อต่ออีกปะ
มี
ขอซื้อต่อหน่อย
คุณนะเลือกเอาจะเอาแบบไหนมีแบบนี้มีแบบนี้
ตรงนี้เหรอ
มีแบบนี้ขนตาล่างก็มีนะขน
เอาอันเดียวอะที่บ้านมีอีกเยอะปะ
ก็พอมีอยู่มีแบบนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอันนี้อันที่เป็นแบบว่า
ใช่ที่มันต่อไอ้นี่
อุ้ยอยากลองอะแก
ลองปะล่ะมันเลิศนะ วันนั้น
อันนี้คือมันกำลังแบบมาแรงมันมีกาวในตัวแล้วก็แบบมันติดง่ายแต่
มาใช่ ไม่ตอนนี้ไม่มีการเลยตัว
อ๋อหนูมีอันที่มีกาว
แต่ว่า
เอ้ยนี่อันนี้มีกาวในตัว
เนี่ยมันมีแบบนี้ด้วย
เฮ้ยเลิศอ่ะ
แล้วติดดีปะ
นี่ฉันซื้อแบบนี้มาด้วย
ดี ง่ายกว่าแบบที่ต้องติดเอง
เฮ้ยไหนกาวเอามาดูเลย
เลิศ อันนี้แบบมีการแต่ว่าเป็นขนตาล่าง
ว้า
แผงขายขนตาคือขาย
คือพี่ช่างแต่งหน้ามาก
คือรู้ป่ะวันนั้นอะนั่งวินไปดูคอนเสิร์ตที่มาอยู่อะแล้วติดขนตาเนี่ยแล้วคือปกติเวลาติดขนตาอื่นอะมันจะแบบตกเลยป่ะวันนั้นคือติดแล้ววิน
แพง
คือวินขับไปขนาดใส่หัวนะ
Hello world
ก็สำหรับใครนะคะที่คิดแบบเป็นคนที่ดัดขนตาแล้วขนตาไม่ขึ้นไปนั่งวิน ไปนั่งวิน
ใช่เหรอ
ดัดขนตา
มันใช่เหรอ
ไหนทุกคนบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าปะไหนใช้อะไรบ้าง
ถ้าแบบว่าวันที่ไปออกงานก็จะใช้อันนี้เพราะรู้สึกว่ามันพกง่ายแล้วก็แบบทาตัวเดียวจบก็คือเป็นบาโนมากิ Morning Mask ค่ะ อันนี้
อุ้ยหน้าตามอยู่นะน้องแล้วน้องอะค่ะ
ของหนูก็คือจะลงเป็นนี่ตัวนี้นะคะคือวิซซี่ของ Gravish ค่ะคือมันชุ่มชื้นดีมากชอบตัวนี้มากลดรอยได้ด้วย นี่เลยใช้จริง
คือชอบใช้อันนี้มาก
มันคือไอ้นี่ป้าที่เป็นแบบเซรั่มเนื้อแบบ
มันคืออะไร
เออเนื้อมันจะแบบ
แอบเจลเจลนิดนึงอะ
เออเจียวๆนิดนึงใช่รู้สึกว่าใช้แล้วแบบแต่งหน้าติดทนมาก
แต่ใช้ดีนะ ใช้ดีจริง
แต่งหน้าแบบดีขึ้นเยอะมากๆ
เราจะเริ่มด้วยที่กันแดดแคนเมกนะคะคือใช้ทุก EP เอางี้
เอาเพื่อนบำรุงผิวหมดแล้วเหรอ
ต้องลงมาแล้ว
คือเริ่มเรียงไง
กูเพิ่งตื่น
ได้ข่าวมีคนในนี้บอกว่าอยากมาออกรายการเขาค่ะตั้งแต่ไปถ่าย
จริงเหรอ
ใช่ หนูเป็นแฟนคลับ
อุ้ย
หนูซื้อของตามพี่หูเยอะมาก
จริงเหรอ
นี่ล่ะเห็นไหม
ใช่ แล้วก็แบบ
เลิศ
ชอบมาก ชอบดู รู้สึกเป็นรายการที่ควรติดตามนะคะทุกคน
คือซื้อจริงนะ
ซื้อจริง
ซื้อจริงนะ
สุดๆอะ
เนี่ยเดี๋ยวรอดูกระเป๋าเขาเลย
คือเห็นแล้วแบบรู้เลยอะ
แหมทั้งกระเป๋า
ปังอะ
แล้วเราซื้ออะไรตามพี่พวกเนี่ย
อุ๊ย
รอยอะไรอ่ะ
ไม่ไงแบบของบางอย่างก็มีอยู่แล้วยังใช้ไม่หมด
คือดูนี่น้ำตาพี่หยดมาเป็นครีมกันแดดแล้ว
พี่อยากรู้ว่าแบบว่าคือเพราะว่าพี่อะไม่ได้แบบว่าเป็นเซมใช่ปะก็จะไม่ค่อยรู้ดีเรื่องแบบว่าแฮชแท็ก SukinandaTH แต่เราอะต้องใช้ในการออกโรดโชว์
ใช
อ่ยากรู้ว่าพี่ต้องแต่งหน้ายังไงคะถึงจะพอใส่ชุดเซมได้
อีมีแบบว่า ใช่ใส่ชุดเซมแล้วสวยอะไรเงี้ย
คุณน้าช่วยหนูด้วย
ยังไงว่าไปมาลิน
เราจะแต่ง
แข่งเลยเหรอ
แข่งคืออะไรอะ
เราแข่ง
เราจะแต่งเป็นโทนชมพูแบบชมพูเลยอะ
cool tone นี้
จริงเหรอ
cool แบบสาว
cool เลย
cool tone แบบสุดๆแบบชมพูมาก
เพราะว่าชุดเซม cool มากอะค่ะ
ชุดเซมคือแบลมาก ประมาณนั้น
อันนี้ลงอะไรกันไปแล้วบ้างแบบโชว์ให้กล้องดูหน่อยได้เปล่า
ลงคอนซีลเลอร์อยู่ค่ะ
ของอะไรลูก
บอกเลย
ของ 3CE นะคะตัวนี้
อุ้ยดีปะ
ดีมากพี่มันตึบอะ
นี่
หรอ
มันตึบแต่มันไม่ได้ crack อะเข้าใจปะ
จริงเหรอ
คือแบบมันปิดรอยสิวอะคือหนูชอบมันปิดรอยสิว
แล้วของอาหลีอ่ะ
ลงเป็น base ก่อนค่ะของเตอเตอสีม่วง
ของเตอเตอเลยเหรอ
นี่
เตอเตออะ
เต็งเต็ง
เอาจริงว่าแบรนด์นี้ก็ยังอ่านชื่อไม่ถูกว่ามันคือเธอเธอเตอเตอหรือมันเธอเธอ
คือมันเธอเธอหรือเตอเตอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ในทอริเดนนะครับ อันนี้คือจะหมดแล้วอะแต่ว่าซื้อขวดใหม่มาแล้วด้วย
ไม่ของ
ลองมาหน่อยเบื้องหลังแฮชแท็กทำอะไรบ้างเป็นยังไง
นี่ล่ะพี่อาหลีเพิ่งเข้ามาไหนลองเล่าเลย
อ่า
<laughs> โยนปะ
มันแบบที่เราคาดคิดไว้ไหม
ใช่คาดคิดไปไหม
มันแบบเหนื่อยกว่าที่คิดเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบโอ๊ยน่าจะไปถ่าย MV น่าจะชิลๆพอดูแบบ story มันดูน่าสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าลืมคิดว่าแบบแดดเมืองไทยมันไม่ตลกค่ะ
ไม่ตลกไม่ตลก
ไม่ตลก
แดดเมืองไทยไหม
ไม่ตลก
ไม่ตลก
ตลก
ถูก
นะคะ
คือกลับมาแล้วแบบว่าหนูแต่งหน้าใช่ป่ะคือใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยรองพื้นเหมือนเดิมแล้วก็กลับบ้านไปแม่ถามว่าหน้าลอยป่ะเงี้ยคือไม่ได้ลอยคือตัวมันแบบคล้ำลงเฉยๆ
ไปกันต่อแต่งหน้า
แต่งหน้ากันเถอะ
ตอนนี้ทุกคนจะลงอะไรต่อครับผม
ตา
อายแชโดว์
ลงตาอายแชโดว์ใช่ไหม
ตรงแก้มค่ะ
เฮ้ยเลิศผู้หญิงคนนี้เลิศเลย
ดี ฉีกอ่ะ
เดี๋ยวนี้ชอบปัดแก้มตรงเนี้ยเพื่อน
อุ้ยเป็นเหมือนกันที่แบบระหว่างตาใช่ปะ
เออ
หรือว่ามันเป็นเทรนด์วะ
เออมั้งคือไปก๊อปคนอื่นมา อุ้ยเพื่อนอันนี้ดีมากสีนี้สวยมาก
ของอะไรโรแมน
โรแมน สีอะไรไม่บอก
คือหันมาให้เพื่อนดูหน่อย มันคือแบบอมชมพูม่วงๆปะ
สวย
ใช่แต่ว่าแบบปั่นออกมาแล้วแบบ อย่างนี้เลย
อันนี้คือเบ่งปะ
มันคือขวดอะไรกันตรงนั้น
ว้าวแล้วแบบ
เคยดูคลิปพี่วีหักช็อกโกแลตดูไหม
เออ
แล้วฉันไปอ่านเมนต์อะคือแฟนเขาบอกว่ากลัวหนูตดมากลูก คือมันตลกว่าพี่แบบใช้เสียงแบบเล็กๆอะที่มันเป็นปอบเสียงแบบมัน
ตลกอ่ะ พี่อาลีพูดหน่อยพี่อาลีพูดหน่อยเนี่ยนี่
เออไม่เคย
อุ้ย
เมาอะไร
เมาส์กับอาหลีเลยอ่ะในเมาส์หน่อย
จริงจริงไม่ค่อย
ถูก
มาคือหนูขี้เมามาก
ได้คุยกับรุ่นห้าเท่าไหร่
จริงเหรออ่ะขอรู้ด้วยไม่อยากตกข่าว
อุ้ย
ทุกคนคิดว่าใน
ตกข่าวอะไรวะ
ไม่รู้
รุ่นห้าใครเรียบร้อยสุด
ใครเรียบร้อยสุด
พี่นีน
อุ้ยจริงๆพี่นีนก็ไม่เรียบร้อยนะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ละนี่ละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่วันนั้นจะเล่าให้ฟังว่า
ตัดออกนะคะ
ไม่ คือทุกคนอะชอบแซวว่าพี่นีนขี้เก๊กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะเขาแบบว่าชอบแบบ
อืมอืม ขึมขึม
แบบพูดจาอะไรก็เหมือนอนิเมะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีวันนึงที่มันแบบเรา
อ่า
พูดจาเหมือนอนิเมะเป็นยังไงวะ
ซ้อม ใช่แบบว่าพูดจาแบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ได้แบบนั้นอะอะไรแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบวันนั้นซ้อมเต้นกันอยู่แล้วคนก็แบบสมมติว่าเราวางโทรศัพท์เราก็จะดูอย่างงี้ใช่ป่ะแบบเราที่มันจะมีไอตัวจุ๊บอย่างเงี้ยตัวจุ๊บอย่างงี้แล้วก็จุ๊บไว้กับผนังใช่ป่ะแบบก็ยืนดูกันอย่างงี้
ที่ตั้งจุแล้วก็ จู
ภูมินี่
พี่นีนยืนอย่างงี้สมมติมารีเป็นผนังถือโทรศัพท์
หนูเป็นผนังเหรอ เฮ้ยเป็นผนังแล้วอ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค action มารินแสดงเป็น
ผนัง
อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไอจิวก็เฮ้ยพี่นีนคาเมโดมา
ว้า
ก
ยคุณนะ
กำแพงเขินแล้วนะเมื่อกี้กำแพงเขินคนที่เขินก็คือเมจิเขินอะไรไม่รู้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าเขินไหลลงไปกับพื้นแบบอยู่ไกลๆแล้วอยู่มุมห้องแล้วเขิน
เออกำแพงเขินแล้ว อุ้ย
เออ
งงมากก็คือพี่นีหล่อจริง
โอเคค่ะ เราจะมาเข้าสู่ช่วงพร้อมตอบกันนะคะ ที่ให้แฟนๆ
ใช่แล้ว
ได้ไปติดแฮชแท็ก พร้อมตอบแล้วก็ถามคำถามเรามาว่าอะไรเอ่ยใดๆใดๆแล้วเราจะมาตอบในวันนี้
อ่ะ
แป๊บนึงนะ อะไรใดๆอ่ะแปรงสีแปรงแต่งหน้าเข้าไปอยู่ในนี้
เอา ได้ยังไง ได้ไงวะ
แปรงคนอื่นด้วย
อ๋อ
อาลีแปรงอาลีปะ
ใช่
ไม่คนไม่ได้
แล้วก็ไม่อยู่ในนี้
ชี้
เข้าได้ไงวะมึง เดี๋ยวอาลีใช้เสร็จอาลีเอาไปดีป่ะ
ดูกระเป๋าหย่อน
ใครดีอ่ะ แทยอน แทยอน Girls' Generation ค่ะ ก็แม่แกตลกอ่ะ แม่แกแบบ แม่แกไปเรื่อยอ่ะ แล้วก็จริงๆชอบ Girls' Gen เป็นวงแรก วงเกาหลีวงแรกที่ตาม
เพลงแรกที่ฟังของ Girls' Gen
I Got a Boy
เย่
แล้วก็เต้นเลย
อุ๊ย
เย่
เต้นจากเพลง I Got a Boy เลย แต่ตอนนั้นโคเป็นซูยอง เพราะว่า main คนแรกคือซูยอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพี่แท แล้วก็ชอบเพลงพี่แทมากสุดคือ 11 11 ชอบมาก ชอบแม่มาตลอด แม่มาไทยหน่อย แม่มีแฟนหน่อย แม่แต่งงานหน่อย
อันนี้คือ
ความในใจของ
กูว่าถ้าพี่แทตอบได้ก็บอกว่าถ้ามันหาง่ายขนาดนั้น
เออแต่แบบรู้สึกว่าตอนตาม Girls' Gen คือเป็นความสุขของที่สุดของชีวิตเลยนะ
พี่ขอน้ำ ผมก่อนเหรอ
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็น Taylor Swift
ว่าแหละ
เพราะว่าฟังบ่อยแบบบ่อยมากแบบมาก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 คือถ้าคิดเพลงอะไรไม่ออกแบบที่จะฟังบนรถอะไรเงี้ยจะเปิด
อืม
Taylor Swift อย่างแรก
จริง
ชอบอัลบั้มไหนสุด
กำลังคิดอยู่คือชอบเป็นเพลงอะ ชอบ เพลงที่รู้สึกว่าฟังบ่อยที่สุดคือ ชอบ You Belong With Me มากแบบมาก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 
You belong
เพราะว่าเป็น MV ที่เป็น feel แบบ Puppy Love อะแกชอบดูหนัง
จริง
high school อะแล้วมันเป็น MV ที่แบบ
คือแต่จริงๆชอบ MV Taylor ทุกอันเลย
ใช่
รู้สึกว่าชีทำถึงชีทำ
เราช่วงนั้นคือชอบฟังแบบเทเลอร์กับเคที่พร้อมกัน
หรอ
แล้วเขาก็ตีกัน
แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูควรหวีดใครดีกูก็เลยไม่หวีดใครเลย
คือไม่มี all time favorite artist ค่ะแต่ว่าขอเป็นเพลงได้ไหมแบบเป็น
อะไรลอง
เพลงอะไรอย่างเงี้ยชอบ My Heart Will Go On มากแบบว่าชอบฟังมากรู้สึกว่าฟังมาตั้งแต่แบบเด็กมากจนแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบอยู่ใน
ว้า ว
playlist แล้วก็ฟังตลอดอะไรเงี้ยคือหนูชอบดูไททานิคค่ะหนูดูไททานิคมา20รอบแล้วอะไร
จริงเหรอ
ใช่หนูชอบไททานิค
ไม่เคยดูสักรอบเลยอะ
จริงเหรอไม่รู้คือมันมาดูตอนเนี้ยคือมันยังเหมือนแบบเพิ่งฉายไปแบบเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยคือภาพมันแบบดีมากแบบทุกอย่างมันแบบดีมากอะไรเงี้ยก็เลยชอบเพลง
ศิลปินไทยได้ไหม
ได้หมดเลย
ได้หมด
พี่อิงค์วรันธร
อ
อืม
ไม่รู้ว่าชอบฟังทุกเพลงของเขาเลยอะ
ืม
จริงแต่เพลงเขาแบบด้วยความเนื้อเสียงของเขามันแบบ
ฟังแล้วมันติดหูอะ ถูก
มันน่าฟังอะ
ซีฟ มันแบบโป๊ะหูเคลือบทอง
จริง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 แต่ศิลปินไทยนี่ก็คือไม่แพ้ศิลปินที่ใดในโลกนะคะ
ถูก
จริงๆด้วยความที่คอนเซปต์รายการพร้อมค่ะ มันเป็น feel แบบไลฟ์สไตล์มันเป็น feel แบบว่ากันเองเป็น feel แบบเอาจริงๆถ้าให้มานั่งพูดแบบว่าแบบเป็นทางการอ่ะก็แอบรู้สึกว่า คนดูก็จะรู้สึกไม่สนุกกับการดูมันไม่มีอรรถรสละกันพูดง่ายๆมันก็ไม่ได้มีอรรถรสขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันไหนที่มันแบบเยอะเกินไปเราก็จะผ่อนลงมาเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็จะพยายามแบบระมัดระวังในการใช้คำพูดให้ได้มากที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย เออแต่ก็แบบสุดท้ายแล้วด้วยความที่พอเราเป็นเพื่อนกันอะเวลาเราจะเมาส์หรือจะพูดอะไรให้มันดูมีอรรถรสมากขึ้นให้คนมันอยากฟังมากขึ้นอะมันก็อาจจะต้องใช้ถ้อยคำน้ำเสียงที่มันดูแบบเป็นกันเองมากกว่าอะไรเงี้ย
รู้สึกไงที่ตอนแรกแบบเอ้ยรายการนี้แม่งโคตรบูมได้ว่ะแบบอยากได้
จริงๆ ตอนแรกแอบตกใจเหมือนกันแล้วก็กลัว feedback แต่ว่าเราก็อยากทำให้รายการนี้ออกมาแบบ
กลัว จริงๆแอบกลัว
enjoy คนดู
อยาก
enjoy กับเรามากที่สุดอะ
คืออยากให้คนลืมภาพ ความเป็นแบบว่า BNK ของเราอะอยากให้คนแบบว่าเห็นเราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง อยากให้คนก็รู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เราก็มีเพื่อนเราก็มีสังคมเราก็แบบมันก็เป็นพื้นที่ที่มันทำให้เราได้แบบเป็นตัวของเราเองมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามระมัดระวังใช้คำพูดเหมือนที่บอกว่าเผื่อเด็กๆก็เข้ามาดูด้วย
ใช่ กูพูดได้ปะอย่างแรกกูไม่เอาไอ้เกดไป
คือคนเดียวที่นึกถึงแล้วอยากเอาไปคือเอิร์ธ เอิร์ธเป็นคนที่แบบว่า
มันจะดูไม่บ่น
เออแล้วมันเป็นคนเอาตัวรอดเก่งแล้วมันเป็นคนที่แบบว่าไม่ย่อท้อต่อชีวิตอะมันเป็นคนที่ถ้าซอมบี้บุกโลกมันจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าไปสู้กับซอมบี้มันจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ยอมตายอะ
หนึ่งคนได้ปะหรือว่าต้องสองคน
หนึ่งคนได้ปะ
ได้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 
หนึ่งคนตอบเอิร์ธค่ะ มารีนะคะ
เบอร์รี่หนึ่งอะ
จริงเหรอ
เบอร์รี่เป็นคนที่เป็นระเบียบมากทุกตารางนิ้วคือห้องชีสะอาดสุดได้รางวัลแบบที่แบบห้องสะอาดสุดก็คือห้องชี
แต่ไปจัดกล่องให้สะอาดก็ไม่ช่วยอะไรนะ
ไม่ความเป็นระเบียบของเขาเขาอาจจะทำให้หาของกินได้หรือเปล่าเอออาจจะแบบ
นี่มันกินนะเขากินนะ
<laughs> ไม่การใช้ชีวิตอยู่รอดมันต้องกินไงก็อาจเขาอาจจะแบบใช้ชีวิตรอดคนเขาใช้ชีวิตคนเดียวแบบเก่งนะเขาชอบอยู่คนเดียวอ่ะแบบคุยด้วยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยอ่ะ
เอาอันนี้ดีไหม
อ้าว
<laughs> ไม่ก็เลยอาจจะแบบว่า
แล้วถ้าแกเอาเขาไปเขาไม่คุยกับแกทำไง
เดี๋ยวหนูเอาอีกคนนึงไปเดี๋ยวคนนี้พูดเยอะนี่
คือ
อีกคนนึงก็คือ
พี่เอง
พูดไม่หยุดอันเนี้ย ใครดีคนที่พูดไม่หยุดพูดมันทั้งรุ่นอะ
จินดี้ไงพูดไม่หยุดเลย
นั่งอย่างเงี้ย สองคนนั้นก็ทำไปหนูว่าหายแล้วกูคุยกับใครดีวะ
คุยกันถังขยะ
เออเดี๋ยวคุยฮัลโหลคุยกี่มันเดียวจะ
คุณก็ต้องมาพัก
เออคุยกับเตอร์เผา อีกคนนึงเอาเจลลี่ไปแล้วกัน
เออ
ก็เหมือนเนี่ย
เจลลี่ชวนเต้น
อ๋อ
TikTok ทั้งวันแน่นอน
เจลลี่ก็อาจจะไม่แบบไม่เหงาไง
ไม่มีเน็ตแต่ขอเต้นอัดไว้ก่อน
ไม่ต้องมีกล้องคือก็เต้นได้นั่นแหละก็อาจจะ
อ่าไม่
เออแต่เจ
สนุกสนาน
ต้องมีเพลงด้วย
ลลี่เป็นตัวสร้างสีสันอยู่นะ
ถูก
ยังคิดภาพไม่ออกว่าจะออกจากเกาะยังไง
เออจริงด้วยว่ะ <laughs> ต้องออกด้วยใช่ปะ
เหมือนแค่เอา
ก็คือเหมือนเอาไปอยู่ด้วย
อยู่ เอาไปอยู่ด้วย
กล่าวแบบชีวิตถาวรเลยไม่เหงาอ่ะเหงาก็ไม่ออกนะ
เหงาเอา ก็ไม่อยากออกแล้วเพราะมีสองคนนี้ไงเออ
อ่า คือถ้าเป็นหนูหนูจะคนแรกที่หนูจะฝากชีวิตไว้ด้วยก็คือพี่เผาเพราะหนูรู้สึกว่าพี่เผาเป็นเหมือนเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาจะเป็นฝ่ายแบบลงมือทำแบบว่าเขาจะพาหนูออกจากเกาะได้แน่นอนหนูรู้สึกว่าพี่เผาเป็นคนแบบเก่งแล้วก็พึ่งพาได้แบบเหมือนถ้าสมมติเราให้เขาทำอะไรแบบมอบหมายเขาก็จะไปทำแบบเงียบๆแต่ว่ามันจะแบบสำเร็จอะไรอย่าง
อ่า จริงจริงจริง
อืม
เงี้ยรู้สึกว่าเป็นคนที่ พึ่งพาได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้คนหนึ่งก็คือ จิวเพราะหนูรู้สึกว่าจิวก็เป็นคนแบบ
เหมือนมีคนจีนอยู่บนเกาะ
เออเผื่อว่าแบบมีเรือสำเภาผ่านมาก็เป็นคนติดต่อให้เราขอติดเรือไปด้วย
คือแบบเราไม่ไปได้ปะเราดูเป็นตัวแบบ
เออต้องพึ่งพาคนอื่นนะ
ลำบากอะ และนี่นะคะคือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ
Finish แล้วหนู
แค่ชื่อแท
โอ้ย finish แล้ว finish แล้ว
ซึ กินันดา กลิ่นของความทรงจำหายไปแต่เธอก็ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ที่ใด ถูกปะ
ไม่เลย
ก็ลองให้
ไม่เลยสักนิด
เขาไม่รู้ไงว่าเนื้ออะไรถ้าอยากรู้ว่าเนื้อที่ถูกต้องเพลงนี้ร้องยังไงเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
หลบลิขสิทธิ์
ถูกต้
นี
ถูกต้อง
อง
่
ไปเดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดให้ SukinanDa กันแก
ตื่นเต้นไหม
เฮ้ยตื่นเต้นหน่อย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหน่อย
ชอบชุดนี้ไหม
ใช่พี่ชอบชุดนี้มากเพราะว่าชอบสีชุด
วันนี้พี่ก็ใส่มาแล้วนี่พี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วปะ
ใช่จริงนี่ใส่มาแล้วนะแฮชแท็ก SukinanDa
ก็เต้นคนที่ตรงธีมที่สุดในวันนี้
เออ
คือทุกคนแบบอาจจะคิดว่าพี่ใส่ชุดนอนมาพี่แบบไม่ได้เรื่องแต่ไม่จริงพี่วางแผน
ไม่ใช่
คือพี่เลือกมาแล้ว
มา พี่เลือกมาแล้ว
คนจึ้งนะ
พี่คิดมาแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้
เดี๋ยวรอดูเลยนะคะคลิปวันนี้ออกพรุ่งนี้รูปโปรไฟล์พีก็ผมทรงนี้ค่ะ ใช่ปะเพื่อน
นี่
ใช่
เขาทำถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
กฎหมายเลยนะกฎหมายเบียนคี
กฎหมายเป็น อันนี้คุณผมเต็มหรือยังอ๋อมีหน้ามาเหรอ
มีหน้ามานิดนึงแต่ว่าไม่มีแล้ว
เลิกไว้แล้ว
วันนี้ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
มีเป็นวันๆ
เฉพาะวันนี้มันไม่มีอ่ะ
มีแล้ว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 
ตัดใหม่ไหม
สวย
นะแต่ไหม
อุ้ยนี่ไง
ก็ได้นะแปลกๆดี
อันนี้คือ finish ยังอ่ะ
พีคเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนพีคตัดแต่งขนหมาอยู่ คือไม่ได้ว่าแต่ท่าทางพีคมันเหมือนแบบเป็นร้านตัดแต่งขนหมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค มา
เห็นภาพคุณเด้งมาก
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะใน3 2 1เย้ และนี่ก็คือ Outfit of the day
ใช่ makeup และ outfit ของเราแล้วก็พร้อมทุกอย่างทรงผม
นี่
ถูกต้อง
ใช่เวลาไป PR ก็คือจะแต่งตัวกันแบบนี้
แบบนี้เลย
ใช่ เป็น feel นี้เวลาไป PR โรดโชว์หรือว่าออก่งาน
ใช
งาน
ใดๆ
แต่งหน้าเองแล้วก็จะทำผมมีคนช่วยทำผมนิดหน่อยแล้วก็
ใช่
เราก็ใส่ชุดแบบนี้เลย
เลิศ
ตื่นเต้นนะชอบชุดสีชอบสีชุดอะ รู้สึกว่าสีชุดมันแบบมันขลัง
สีชมพูใช่ไหม มันน่ารักเนาะ
เหมือนโรงเรียนบริหารเสน่ห์
มันน่ารักอ่ะ
เราดูเป็นแบบสาวหวานอะ
ครูโทน
จริงอะ
ถูก
เป็นเรียบร้อยเลยป่ะพี่
ใช่คืออยู่ได้แค่ท่าเนี้ย
มันก็จะมีแบบว่าทั้งเปิดไหล่กับแบบ
อืม
มันมีตรงนี้
ตุ๊กตาด้วยตรงนี้
ใช่
แล้วก็ตรงหน้าอกค่ะ มันแน่
นี
แบบตัว่เสื้อจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นอก ถูกเสื้อตรงนี้
ของพี่นี่มีอาวุธด้วยนะ
ไม่พอใจใคร
ไม่พอใจของพิเศษมีอาวุธ
ใครมาใกล้คือเอานี่เสียบนะคะ
เออ ไม่พอใจใครก็
เออใจเย็นใจเย็นอย่ากอดกันแล้วก็ของหนูเนี่ยจะเป็นตรงนี้จะเป็นโบใหญ่
Don't touch me โบ ไฮโซโบใหญ่มาก
ตรงนี้แล้วก็จะมีเข็มขัดตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่ง
อ่า
ใช่ซึ่งมันแยกกันเห็นไหม
อุ้ย
ก้มไม่ได้
น่ารัก
ใช่แล้วก็กระโปรงหนูจะเป็นแบบว่า
นะจะเป็นระบาย
หางปลาคนเดียวใช่สองด้านคนอื่นจะเป็นแบบว่า
สองด้านของคนอื่นก็ด้านเดียวไง
ใช
เออ่ ใช่ไงของหนูก็ด้านเดียวไง
แกยัดเพิ่มมันเนี่ย
ไม่ใช่แล้วก็นี่เครื่องหัวเครื่องหัว
แล้วมี
นี่ได้ติดแล้วเป็นเชฟตัวน้อยไม่ใช
ถูกต้องไม่เป็นเกี่ยวกับทะเล
่ อ่า
มีแบบ
ที่
feel
ใช่
สำคัญคือีคนที่ไม่
แบบกะลาส
กะลาสีถูกต้อง
ได้เป็นเซมก็มีโบเป็นของตัวเอง
ใช
แน่นอน
เหมือนกัน
่
โบใหญ่ไม่แพ้กัน
แต่น้อยมากทำไมไม่ได้โบเล็กอะอยากได้โบเล็กอะ
ฉันได้โบเล็ก
โอ้
แต่ถักเปียนะ โบเล็กแต่ถักเปีย
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เออโอเคอ่ะสอนพวกพี่เต้นได้ไหม
ได้
เอาแค่ท่าเดียว
จบ
ถ้าฮุกแล้วกันถ้าฮุก
โอเคนะฮุกมันจะเป็นที่หนูสอนไปตื้อหันข้างหันไปฝั่งนู้น
หันข้าง
พี่ฮุกอย่าหันหน้า
นี่กล้อง
อ๋อกล้อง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 
ถ้าจะใช้กล้องใช้กล้อง ช่วงนี้ห้ามใช้ตัดออก ใช้กล้องนี้ช่องเดียว
เมื่อคุณช่องหน้าด้านขวา
เห็นว่ามี
ไม่ถ้ากล้องหลักก็ตัดพี่ฮุกออกไปแล้วก็มาเสียบกล้องนี้แทน
ไม่งั้นแบบหนูจะเต้นอย่างเงี้ย
เออ
กระเด้งตูดไป4รอบ ห้าชื่อชา ซูกีนะแล้วก็รอบที่5จะเป็นมืออย่างนี้
โดนอยู่กับที่พอน้อง
ใช่รอบที่5หมุนมือเป็นอย่างนี้ปุ๊บปาบเลข 3 อันนี้ไว้ที่อกค่ะเสร็จแล้วรอบที่4ก็เป็นปุ๊บปาบเลข 4 แล้วก็ 1จังหวะแล้วก็1 2 แล้วก็เดินแค่นี้แหละ
ปึ๊บปาบ อ่ะอก ปึ๊บปาบสี่ หนึ่งสอง
จบ
จบ
เต้นไม่เป็นละโอเค
จำไม่ได้ละ
จำได้ไหม 1 2 3
ฮาชูแท็กซูกินันดา ดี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 
ดี
เราเต้นเหมือนเดิมอีกปะ
ฮุกทุกฮุกเต้นอย่างนี้หมดแต่ว่าจะมีท่าที่2ไปตึ๊กตึ๊ก
อ่ะ
ตึ๊กตึ๊กไปข้างหลังแล้วตึ๊ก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 ไปข้างหลัง
เนี่ย
ใช่
โอเค
ถูกต้อง
ก็ถ้า
จะไม่ฝึก twerk แล้วต่อไปกูไม่อย่างนี้นะคะกู
เออ
คือเรา
เดี๋ยวเจอรุ่นสามมาแน่
ใน TikTok เจอแน่
รุ่นสามมาแน่
อย่า
สามมาแน่แม่
รอก่อน
หยุดหยุดประมาณนั้น
แล้วท่อนสุดท้ายอะ
ดื้อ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 เป็นชายโยกโยกขึ้นโยกโยก
นี่
ไม่ใช่ตูดไม่ใช่ตูดไปแต่ตัวข้างบน
หมูเด้งมาก
เฮ้ยเอาออกไปทีหนูไม่สอนละ
อันไหนฝากเพลงหน่อย
โอเคค่ะก็ฝากอัลบั้มที่ 5 นะคะเพลง #Sukinanda ค่ะซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น first performance นะคะที่ The Street รัชดาค่ะก็สามารถมาดูพวกเราได้นะคะ แล้วก็ฝาก Two Shot ด้วยนะคะวันที่
ใช่
7-8 ธันวาคมนี้นะคะมาถ่ายรูปกับพวกเราเยอะๆนะคะมีแบบว่าหลากหลายชุดหลากหลายสไตล์แน่นอนค่ะ
โอเคก็มาเจอกันบ่อยๆนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
ฝากรายการพร้อมข่าวไว้ด้วยนะคะฝากแฮชแท็ก
ใช่แล้ว
พร้อมตอบด้วยส่งแฮชแท็กมากันเยอะๆนะคะว่าอยากให้ตอบอะไรคะสำหรับใครที่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเราอยากตอบ ใช่ค่ะ
ชอบให้สองคนนี้มานะคะ ส่ง Super Thanks มาเยอะๆนะคะเผื่อจะมี rerun น้องสองคนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยเต้น
ถ้ายอดวิวมันทะลุหลักล้านก็เอาสองคนนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งเลย
ว้ายหนูปั่นเอง
ก็กลับมาทุกเทปเลย
จริงเหรอ
เหรอ
แล้วเราเป็นแขกรับเชิญ
เดี๋ยวปั่นเอง
ใช่
แทน
เดี๋ยวรอบหน้ากลับมาแบบเราเป็นแขกรับเชิญแล้วสองคนนี้เป็น host
ใช่แล้วเขาเป็นแบบว่า host แทนเรา
ถูกต้อง
โอเค
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ
ต่อไปมีคลิปอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้ว
คอนเทนต์เยอะแยะมากมายมากๆ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้เราขอสวัสดีไปก่อน เดี๋ยวเราออกด้วยท่านี้ไหม เราไปข้างหลัง
อ๋อได้มา
เรา
ได้
โอเค
ไปข้างหลัง โอเค
ได้
ได้ค่ะ
ระวังไฟนะพีค
โอเค
1 2 3
ไป
แล้วเมื่อไหร่จะถึงอะ